สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการทานโปรตีนดีกว่า เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะ สอบถามเข้ามาว่า เฮ้ยจริงเหรอ เวลาที่ต้องการจะลดน้ำหนักหรือลดไขมันเนี่ย การทานโปรตีนให้เพียงพอหรือเกินกว่าความต้องการของร่างกายสักเล็กน้อย หรือว่า สองสาม เท่าเนี่ย จะช่วยเรื่องของการลดไขมันและเพิ่มการเผาผลาญให้กับร่างกายได้ กิ๊บบอกเลยนะคะว่าสามารถช่วยได้จริงๆนะคะ จากในรูปนี้นะคะ มีการวิจัยแล้วนะคะ พบว่าถ้าหากว่าเรานะคะ น้ำหนักตัวอยู่ที่สมมุตินะ ห้าสิบ กิโลกรัม แสดงว่าโปรตีนนะคะ ที่เราควรทานต่อวันนะคะ ก็คือ ห้าสิบ กรัม โปรตีนนะ แสดงว่าสัดส่วนจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการลดน้ำหนัก ไม่ได้การลดไขมันนะคะ ไม่ได้ต้องการเอ่อเพิ่มกล้ามเนื้อ แต่ต้องการให้ร่างกายเนี่ยได้รับโปรตีนเพียงพอที่ต้องใช้ในแต่ละวัน แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเป็นหนึ่งคนที่กำลังแบบอยากลดน้ำหนัก อยากเอ่อลดไขมัน อยากสร้างกล้ามเนื้อนะคะ การที่เราทาน หนึ่งต่อหนึ่ง กิ๊บบอกเลยว่าไม่เพียงพอในการสร้างกล้ามเนื้อหรือในการลดไขมันเลย ถ้าต้องการลดไขมันนะคะ โปรตีนที่ต้องทานในแต่ละวันควรจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่งจุดหก ขึ้นไป อันนี้คือขั้นต่ำสำหรับคนที่ต้องการลดไขมันนะคะ เช่นถ้าหากว่า ห้าสิบ กิโลกรัม น้ำหนักตัวนะ ก็ต้องคูณอีก ห้าสิบ คูณ หนึ่งจุดหก ก็เท่ากับจำนวนกรัมที่เราต้องทานโปรตีนในแต่ละวัน คือขั้นต่ำที่ต้องการให้ร่างกายมีการเผาผลาญนะคะ หรือใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ อยากแบบเฮอเพาะแบบมีกล้ามมากขึ้น หรือว่าอยากจะแบบโอ้โหดูแบบมีซิกแพคมีร่องหรืออะไรอย่างนี้นะคะ โปรตีน หนึ่งจุดหก ก็ยังไม่เพียงพอนะคะ ควรเป็น สองถึงสาม เท่าของน้ำหนักตัวเลย เช่นสมมุติถ้าหากว่าน้ำหนักห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ก็ต้องกินโปรตีนประมาณ สอง เท่า ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ คูณสอง ง่ายๆเลย โปรตีนต่อวันหนึ่งที่เพื่อนๆต้องกินคือ หนึ่งร้อย กรัม โอเคไหมคะ ง่ายๆนะคะ ลองมาดูแบบว่าอาหารทั่วไปที่ตอนนี้เรารับประทานกันนะคะ อย่างรูปนี้นะคะ ที่กิฟเอามาให้ดู รูปแรกเลย อันแรกจะเป็นเกี่ยวกับ อกไก่ไหมคะ เห็นไหมคะ ในรูปคืออกไก่เนี่ย ให้พลังงาน หนึ่งร้อยสิบ แคลอรี่สังเกตดีๆนะคะ โปรตีนให้ทั้งหมด ยี่สิบสาม กรัม ยี่สิบสาม กรัมนี้คือโปรตีน แต่ก็จะมีไขมันด้วย หนึ่งจุดสาม กรัม ถือว่าน้อยเนาะสำหรับอกไก่นะคะ มาดูปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนให้พลังงานทั้งหมด สองร้อยสามสิบ แคลอรี่ ให้โปรตีนทั้งหมด ยี่สิบหก กรัม และก็มีไขมันด้วย สังเกตนะคะ ไขมันของปลาแซลมอนเป็นไขมันดีนะคะ ให้ไขมันเยอะเลยทีเดียวเวลาแบบแค่จี่ไฟหรือว่าแบบย่างมันเงี้ยน้ำมันออกจากเนื้อปลาแซลมอนก็จะออกมาเยอะเลยนะคะ ถ้าเราสังเกตเห็นถ้าใครเป็นแม่ศรีเรือนนะคะทำแซลมอนกินนะคะ ก็จะเห็นนะคะ <laughs> เอาไม่ต้องไปดูตามร้านก็ได้เนาะ แฟตก็จะมีอยู่ที่ประมาณ สิบสาม กรัมเลยทีเดียว คือไขมันนะคะ มีอยู่ สิบสาม กรัม ถ้าเป็นเนื้อวัวนะคะ หนึ่งชิ้นอาจจะให้พลังงานประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก แคลอรี่ ให้โปรตีน ยี่สิบ กรัม มีไขมันอยู่ที่ หก กรัม ถ้าเป็นไบซันก็คือเป็นเนื้อเนื้อกระบือนะคะ เนื้อควายนั่นเองนะคะ บ้านเราอาจจะไม่นิยมกินนะคะ แต่ต่างประเทศโซนยุโรปชอบกินนะคะ ให้พลังงาน หนึ่งร้อยเก้า แคลอรี่ ให้โปรตีนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กรัม มีไขมันอยู่ สอง กรัม หรือถ้ากินไข่ต้มอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่ง ฟอง ให้พลังงาน เจ็ดสิบแปด แคลอรี่ มีโปรตีนอยู่ หกจุดสาม กรัม มีไขมันอยู่ ห้าจุดสาม กรัม เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราดูแบบนี้เราก็จะเห็นได้เลยว่า มีหลายๆอย่างที่เวลาที่เราต้องการโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวัน ต่อวันเราต้องกินกี่กรัมนะคะ ลองคิดดูว่าเราต้องกินอกไก่ประมาณกี่ชิ้น หรือไข่ประมาณกี่ฟอง หรือต้องกินปลาแซลมอนย่างประมาณกี่ชิ้น เพื่อจะได้โปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวันนะคะ สำหรับเราก็ต้องมองภาพว่าเราจะเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่ง คือแค่เมนเทนไม่ให้กล้ามเนื้อหาย หรือต้องการที่จะลดไขมัน ถ้าลดไขมันนะคะ ต้องเป็นน้ำหนักคูณ หนึ่งจุดหก นั่นแหละค่ะ คือจำนวนโปรตีนนะคะ ต่อกรัมต่อวันที่เราควรบริโภคนั่นเอง แต่อย่าลืมนะคะว่าเวลาที่เรากินโปรตีนเข้าไปเนี่ย สิ่งที่เราจะได้เพิ่มเข้าไปด้วยก็อาจจะมีพวกคาร์โบไฮเดรตด้วย หรือไขมันอย่างในรูปเมื่อกี้ที่กิฟให้ดู เช่นอย่างปลาแซลมอนเงี้ยเราก็ได้ไขมันเยอะ ก็คือ สิบสาม กรัมเลยทีเดียว ทั้งที่เราอยากได้โปรตีนมันมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็คือไขมันดี แล้วก็อาจจะไขมันดีก็ช่วยลดไขมันเลวได้ด้วย ก็อาจจะต้องเลือกกินนะคะ ไขมันที่แบบดีกับให้กับร่างกายด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นทางเลือกหลายคนค่ะ ที่บางทีบางคนไม่สามารถที่จะหากินได้แบบ โปรตีนเพียงพอต่อวัน ก็เลยมีพวกอาหารเสริมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโปรตีนเนี่ยเข้ามาในท้องตลาดตอนนี้เยอะแยะมากมายเลย ไว้ไว้คราวหน้ากิ๊บค่อยๆแนะนำแล้วกันนะคะ ว่าโปรตีนมันมีอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าถ้าเราเลือกโปรตีนที่เป็นแบบในเชิงอาหารเสริมด้วย และทานอาหารสดด้วย ในความคิดเห็นกิ๊บนะ มันจะเป็นอะไรที่โอเคมากๆ เพราะถ้าเรากินแต่เรื่องของโปรตีนแบบเป็น supplement แบบเยอะๆ อาหารเสริมเยอะๆมาเลย แล้วเราไม่กินอาหารสดที่มาทำให้โปรตีนได้ในร่างกายเลย คิดว่าก็ไม่ค่อยโอเค เราควรกินสองอย่างนะคะ คู่กันเพื่อให้ไลฟ์สไตล์เราใช้ชีวิตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เอาสาระดีๆ ความรู้มาฝากเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ